มีปฏิสนธิวิญญาณ ซึ่งจะก่ออัตภาพ เป็นอัตภาพอันใหม่ ด้วยร่างกายนี้แต่มีจิตใจอย่างอื่น คือมีจิตใจจะเป็นอุปาทานเป็นตัวกูของกู ก็แล้วแต่ว่ามันกำลังเป็นในลักษณะเช่นไร เป็นตัวกูที่กำลังร้อนใจอย่างเปรตก็ได้ กำลังหลงระเริงอย่างเทวดาก็ได้ ยังวิตกกังวลอย่างมนุษย์ก็ได้ มันมีแยกออกไปได้โดยรายละเอียดอีกหลายหลายอย่าง การได้อัตภาพใหม่ได้ที่ตรงนี้ ตัวกูเกิดใหม่เกิดที่ตรงนี้ นี่ตัวกูก็เกิดมาในชั่ว แวบเดียวนี่ ตัวกูในลักษณะอย่างนี้เป็นทุกข์ทั้งนั้น เหมือนกับบทที่เราท่องจำกันไว้ว่าการเกิดทุกทีเป็นทุกข์ทุกที คือการเกิดของไอ้ตัวกูชนิดนี้ โดยปฏิสนธิวิญญาณชนิดนี้ ที่ทางตาเกิดได้อย่างไรทางหูก็เกิดได้อย่างนั้นทางจมูกก็เกิดได้อย่างนั้น ทางลิ้นก็เกิดได้อย่างนั้นทางผิวหนังก็เกิดได้อย่างนั้นแม้ทางใจเองมันก็เกิดได้อย่างนั้น ที่ทางใจเองนี่มันต้อง เล็งถึงว่า เราไม่ได้ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายอะไร แต่ว่าจิตมันน้อมไปถึงในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งซึ่งต้องเป็นอารมณ์ในอดีตเป็นธรรมดา คือเรื่องในอดีต เรื่องในอนาคตนั้นน้อยนักน้อยหนา แต่ด้วยดีว่าเรื่องในอนาคตมันก็ต้องตั้งรากฐานอยู่บนอารมณ์ในอดีตทั้งนั้นไม่งั้นอนาคตมันคิดไปไม่ถูกก็ทำให้มีเรื่องอดีตเป็นรากฐาน เอาจิต ไปนึกถึงเรื่องอะไรเขาเรื่องหนึ่งนี่ก็เรียกว่า มโนนี่ พบกันเข้ากับธรรมารมณ์ ก็เกิดมโนวิญญาณขึ้น เช่นเดียวกับตากับรูปพบกันเกิดจักษุวิญญาณขึ้นเดี๋ยวนี้มโนกับธรรมารมณ์พบกันเกิดมโนวิญญาณขึ้น เป็นความรู้สึกแบบมโนวิญญาณธรรมดา มีธรรมสามประการนั่นเรียกว่าผัสสะ ผัสสะทางมโนสัมผัส มโนสัมผัสนั่นประกอบไปด้วยอวิชชาอยู่ก็เลยเป็น อวิชชาสัมผัส เวทนาที่เกิดจากอวิชชาสัมผัสก็เป็นที่ตั้งแห่งกิเลสคือความยึดถือเกิดตัณหาเกิดอุปาทานมันก็อย่างเดียวกันอีก แม้ว่าอารมณ์จะต่างกันเป็นหกอย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่กิริยาอาการที่เป็นไปนั้นมันเหมือนกัน